สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตตินพุ่มสวัย ชื่อเล่นชื่อว่าน้องบุ๊กลิน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม เดินซิกแซกพร้อมอุปกรณ์ครับ มาเลยครับ
มองไข่
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ดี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 ช้าช้าๆ วนกลับไป ช้าช้าจะถึงแล้วบุ๊กลินช้าช้า ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สำเร็จ มองไข่ไว้ ไป ช้าไป ช้าไปช้าไป ช้าไป หันมาหันมาแล้วก็มองไข่เป๊ะเป๊ะไข่เป๊ะ นึกแล้ว